สวัสดีค่ะ พบกับช่องหวยแม่นมาก channel ของเราในวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ วันนี้แอดก็ได้นำแนวทางมาแบ่งปันกันเหมือนเดิม ซึ่งจะลงให้ สอง อี พี นะคะ ก็คือ อี พี ที่ สิบสอง และ สิบสาม อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สิบสอง ของงวดประจำวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แนวทางก็จะเป็นแนวทางของแอดคมนะคะ ซึ่งแอดได้มาเป็นแนวทางเลขเด่น สองสูตรนะ แนวทางของ แอดหนูน้ำทิพย์นะคะ เป็นเลขเด่นหลักหน่วยล่าง แนวทางของแอดเวียงพิง แนวทางของ อ่าแอดยายผานะ หรือว่าคุณผาสวรรค์บรรเลงเลขนะ แนวทางของ คุณยายร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ แนวทางของแอด arno แนวทางของไก่ต้มนำโชค แนวทางไฟฟ้า แล้วก็ปิดท้ายที่เลขดับแอดนาฮิโนนะ เราก็มาเริ่มดูทีละเจ้ากันนะคะ เริ่มที่แนวทางของแอดคมนะสำหรับเจ้านี้มี สอง ฉบับนะ ฉบับแรกก็จะเป็นแนวทางเลขเด่นบนล่าง ที่มี สี่ ตัวที่แล้วก็เข้าเลข หนึ่ง กับเลข เจ็ด ใช่ไหมคะ หนึ่งอยู่ที่หลักอะไร หลัก หน่วยล่างนะคะ แล้วก็เลข เจ็ด อยู่ที่หลักร้อยบนนะคะในงวดนี้ให้มาแนวทางเด่นบนล่างแบบสี่ตัว แอดคมอยู่ที่ หนึ่ง หก เจ็ด แปด นะคะ ดูกันนะคะว่างวดนี้จะเข้า อีกหรือเปล่านะ ต่อมาฉบับที่สองก็จะเป็นแนวทางที่เป็นเลขเด่นบนล่างแบบสามตัวงวดที่แล้วก็เข้าที่เลขห้านะคะ ห้านั้นนะอยู่ที่หลัก อะไรคะอ่าหลักสิบล่างเนาะในงวดนี้ให้มาแนวทางก็ให้เด่นบนล่างแบบสามตัวที่หก เก้าแล้วก็ศูนย์นะลุ้นกันนะคะว่างวดนี้จะเข้าอีกไหมนะคะ ต่อไปค่ะเป็นแนวทางของอ่าแอดหนูน้ำทิพย์หรือน้ำสมายนะซึ่งเป็นเลขเด่นหลักหน่วยล่างที่แล้วให้มาคือ หก สอง ห้านะคะแต่ว่าห้าไปอยู่ที่หลัก สิบนะคะในงวดนี้ให้มานะเด่นหน่วยล่างที่ห้า หนึ่งแล้วก็สี่นะคะก็ลุ้นกันนะคะว่างวดนี้จะเป็นยังไงจะเข้าหรือเปล่าหรือจะไปหลักสิบล่างอีกเนาะอ่าท่านที่รอรู้กำลังตามหาแอดลงให้เป็นเด่นหลักหน่วยล่างนะคะ ต่อไปค่ะเป็นแนวทางของท่านนี้เลยแนวทางของแอดเบียงพิงนะซึ่งเจ้านี้แอดได้มาแบ่งปันอยู่ สองฉบับฉบับแรกก็จะเป็นเลขเด่นหลักสิบบนสูตรเดิมนะคะซึ่งที่แล้วก็เข้าที่เลขศูนย์เนาะอ่าในงวดนี้ให้มาแนวทางอ่าเด่นสิบบนที่สอง สาม สี่ หก แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งนะคะงวดนี้จะให้กันไหมเราก็ลุ้นกันและในทางฉบับที่สองก็จะเป็นแนวทางเลขเด่นหลักหน่วยบนให้มาคือเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ห้านะคะอ่ะดูกันนะคะว่างวดนี้จะเข้าไหมเนาะ มาที่แนวทางของยายผาหรือว่าคุณผาสวรรค์บรรเลงเลขนะคะสำหรับผู้ที่นั้นหลุดไปนะคะงวดนี้อาจได้มาแบ่งปันเหมือนเดิมแคปหน้าจอกันไปนะ อ่าชุดสองตัวบนล่างนะคะดูกันนะคะว่างวดนี้ยายผาเนี่ยจะแก้มือได้หรือเปล่านะคะท่านที่รอหรือว่ากำลังตามหาก็ลงให้เรียบร้อยแล้วนะคะเขาบอกว่าอ่าสูตรนี้ไม่รองรับเลขเบิ้ลนะคะ ก็ดูกันนะคะว่างวดนี้จะจะเข้าหรือเปล่านะยายผานะคะ ต่อไปค่ะเป็นแนวทางของท่านไหนแนวทางของไก่โต้งนำโชคนะคะอ่าสำหรับคนที่นั้นไม่เข้าหลุดไปในงวดนี้ให้มาแนวทางเด่นที่ ห้า หก สาม ศูนย์ระวังหกระวังหกเป็นเก้านะคะระวังด้วยนะคะแล้วก็จับสองตัวสามตัวก็จับกันไปเนาะอืมให้มาในงวดนี้ลุ้นกันนะคะว่าจะแก้มือได้หรือเปล่าห้า หก สาม ศูนย์ไก่โต้งนำโชคนะคะระวังหกระวังเก้าเนาะอ่ะต่อไปค่ะเป็นแนวทางของ อ่าคุณยายร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะสำหรับงวดที่แล้วนะคะเจ้านี้เข้าที่เป็นหนึ่งห้าห้าหนึ่ง สองตัวล่างทั้งตรงทั้งกลับนะคะในงวดนี้ให้มาแนวทางนี้แคปหน้าจอกันไปนะแอบจะไม่ได้อ่านให้ฟังนะคะอืม ลุ้นกันนะคะว่างวดนี้จะเข้าอีกไหมนะคะนะ คุณยายร้อยเปอร์เซ็นต์นะต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของใบฟ้าที่นั้นหลุดไปในงวดนี้ใบฟ้าให้มาแนวทางเป็นชุดสองตัวและสามตัวเหมือนเดิมนะคะสามตัวก็จะมีแปดห้าสอง แปดห้าสามแล้วก็หกห้าแปด ส่วนชุดสองตัวนะห้าสอง ห้าสาม ห้าหก ห้าแปด ห้าเก้านะคะเลือกเอาที่เราชอบเลยนะคะใบฟ้าจะเข้าไหมลุ้นกันต่อไปค่ะเป็นทางของแอดอโนนะคะเจ้านี้ก็ได้ลงให้เป็นบางงวดเนาะในงวดนี้ให้มาแนวทางเด่นที่แปดนะสองตัวและสามตัวนะคะเน้นที่แปด เจ็ด หนึ่ง แปด เจ็ด แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ แปด ห้าแล้วก็แปด สี่นะคะงวดนี้จะเข้ามาลุ้นกันนะแอดอโนนะคะ ต่อไปนะคะก็จะ อ่าเป็นแนวทางเลขดับหรือปิดท้ายที่เลขดับแอดนาคิโนแอดได้มาสามฉบับฉบับแรกนี้ก็จะเป็นแนวทางเลขดับสิบหน่วยบนวิทยาให้มาคือเลขเก้าผ่านไหมอ่ะในงวดนี้ให้มาดับสิบหน่วยบนอยู่ที่เลขเก้าเหมือนเดิมนะคะงวดนี้จะผ่านไหมเราลุ้นกันนะต่อมาฉบับที่สองก็จะเป็นดับบนร้อยสิบหน่วยที่แล้วให้มาคือเลขห้าผ่านเนาะในงวดนี้ก็ให้มาดับร้อยสิบหน่วยบนที่เลขแปดนะคะอ่างวดนี้จะผ่านไหมเราก็ลุ้นกันนะคะแล้วก็ฉบับที่สามเลยปิดท้ายนะคะก็จะเป็น ดับสองตัวบนนะคะอ่าซึ่งที่แล้วให้มาก็ผ่านทั้งหมดเนาะสำหรับในงวดนี้ให้ดับสองตัวบนอยู่ที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด สอง เจ็ด สาม หก สี่ ห้า ห้า สี่ หก สาม เจ็ด สอง แปด หนึ่ง แล้วก็เก้า ศูนย์นะคะ ให้ดับตรงๆนะคะอ่างวดนี้จะผ่านดีไหมเราก็ลุ้นกันนะค่ะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองของงวดประจำวันที่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะท่านใดที่ดูชอบไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วเราก็มาเจอกันใหม่นะสวัสดีค่ะ